แหม่มเลยนะครับเริ่มให้เลยครับ ช่วยใครไม่ได้ การพี่เอาเซิร์ฟสเก็ตมาแล้วนะ เซิร์ฟสเก็ตอะช่วยดูให้หน่อย
ไม่ได้อุปกรณ์มาดิ
ก่อนคืออะไร
อุปกรณ์ซ่อม
มีแต่ไอ้กระบีสเปรย์เท่านี้ไอ้เครื่องมือเครื่องไขใครมีไหมเท่าไหร่
ที่ไขอะ มีลืมเอามา
ไม่ใช่จะซ่อมตอนนี้เหรอไม่เอากลับบ้านไปเหรอ
อ๋อเออกลับบ้านมันก็ได้
เออ ไม่รู้มันเป็นอะไรอ่ะน็อตมันข้างหน้ามันเข้าแก๊กเข้าแก๊กอ่ะ ใครเล่นบ้างป่ะ
ไม่ได้เล่นเลย
เหรอ มันเบื่อไปเลยเนาะไง
มันก็มันไม่มีเพื่อนเล่นอ่ะ แล้ว ก็เลยกลายเป็นเหลือแต่วิ่งวิ่งแทนอะไรเงี้ยเพราะว่าเมย์ก็วิ่งได้ด้วย
อ๋อเหรออ๋อโอเค วิ่งมาไหนอ่ะ เตรียมวิ่งมาอาทิตย์อ่ะ
วิ่งตอนผมวิ่งก็วิ่งบึงหนองบอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่วันแบบวันว่างเลย
อ๋อวันว่างวันธรรมดาก็วิ่ง
ใช่ใช่บางทีวันธรรมดาก็ไปอะไรอย่างเงี้ย
โอเคโอเค
แบบไม่แน่ไม่นอนเสร็จงานเร็วไป แต่แบบนานๆวิ่งทีเพราะ มันไม่แน่ไม่นอน
วิ่งกี่โลอ่ะห้า
อ่า ถ้าแค่นั้นผมก็เหนื่อยแล้ว
ไปแล้ววิ่งสะสมไปก่อน วิ่งให้ได้5 โลก่อน ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยก็ได้แล้ว
เขาตีกันแรง วันก่อนพี่กี้นัดกินข้าวที่บ้านพี่เจียงไม่ไปอ่ะ
เออพอดีวัน
ติดธุระ
เกิดหลาน ไปกิน ที่ บางปูไง สายลมอะสายลมนะครับ มีใครไปบ้างอ่ะ
มีผมกับพี่เอก
อ๋อ
แล้วก็บ้านพี่กี้ก็พี่กี้
อ่า
อย่างนี้พอดีแค่นี้แหละ
หมูกระทะใช่ไหม
ใช่
สั่งที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวเหรอ เมย์ไม่ไปเหรอ เมย์ไม่ไปเหรอ ไม่ชวนไปด้วย
ก็เดี๋ยวไว้ครั้งหน้า เขาจะดูซีรีส์
อ๋อ แต่เมย์ไม่รู้จักพี่นี่ใช่ไหม
ฮะ
เมย์รู้จักพี่ป่ะ
เคยเจอครั้งหนึ่งไม่ค่อยเจอกันอ่ะ เขาชวนจะไปแคมปิ้งอ่ะพี่สนใจไปปะ
ฮะ
เขาสนใจไปกางเต็นท์กันอ่ะพี่อยากไปปะ
พี่ตอนนี้ มันเปิดปิดร้านลำบาก
ก็ไปแบบ
พี่ต้องไปเปิดปิดร้านอ่ะ
ไป
ตรงนี้แบบลูกน้องลาออกไงไอ้คนที่ดูแลตึก
เออ เออ
มันลาออกไม่มีใครพักอยู่นะพี่ก็ต้องไปตื่นแต่เช้าไปเปิดปิดอ่ะ5 โมงไปปิด
ผมบอกพี่เจียงแล้วพี่ต้องย้ายออฟฟิศ
มันก็เลยตอนนี้
ชีวิตพี่จะดีขึ้น
ไปลำบากตอนนี้ไปไหนไปไหนลำบาก
พี่ต้องย้ายออฟฟิศ
ไปค้างคืนไม่ได้เลย
เออ
นอกจากวันไหนแบบ วันหยุดยาวอย่างเงี้ย แต่ก่อนแม่งสบาย
ย้ายออฟฟิศเถอะ
จะเข้า 10 โมงบ่ายโมงอะไรก็ได้
ผม survey จนได้โกดังแล้วนะพื้นที่ไว้
บอกแล้วไง
ผมบอกพี่หรอ
เออ บอกเมื่ออาทิตย์แล้วมั้ง ได้ตึกแถวไง ใช่ไหม
ไม่เป็นตึกเป็นแบ่งพื้นที่ของโกดัง
เออ
ไม่ได้เป็นทาวน์เฮาส์ละตอนแรกจะเอาทาวน์เฮาส์ตรงมหาสิน
อืม
แล้วไปเจอโกดังนี้มาแม่ง work ว่ะ
ก็อยู่แถวบ้านเลยไง
ใช่ work กว่าไปเช่าเป็นห้องแถว
อืม
ผมว่าผมต้องพักตาหน้าอีกตาหนึ่งก่อน
ฮะ
ผมต้องพักตาหน้าอีกตาหนึ่ง
ไม่เหนื่อยเหรอ
เหนื่อย เดี๋ยวถ้าเล่น หนักไปปวดหัว
เออ
อาทิตย์ที่แล้วปวดหัวกลับบ้าน วันถัดไปนอนทั้งวันเลย
เป็นไง มันพักผ่อนน้อยปะ
ก็อาจจะเป็นไปได้
ใครนอนดึกอ่ะ
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนเหรอ
ดึกป่ะเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ก็เท่าเฮีย พี่ก็เที่ยงคืนตีหนึ่ง
ร่างกายผมอาจจะไม่ฟิตอะไรอย่างงี้มั้งมาเล่นแบดเลย
ไม่ฟิตไงมัน กินข้าวตรงเวลาเปล่าพักผ่อนน้อยกินข้าวตรงเวลาก็เพลียได้ ถ้าตื่นอะตื่นกี่โมง
เอาเร็วมากายเหลือยัง
ตื่นประมาณเหนื่อยแล้วครับ
นะ เหลือยัง
เกมแล้วเหรอ
ยังเลย พี่แหม่มแทนผมมา โอ้ยโชคดียังไม่บังรอบนี้
เกมอยู่